วันนี้นะคะน้องดาวได้มีโอกาสไปส่งมอบรถ สอง คันกันเลยค่ะ บอกเลยว่าพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าลูกค้าจองมาไม่เคยเห็นรถเลยจ้ะอ่ะสำหรับคันแรกนะคะ Toyota Hilux Revo เนาะ สองจุดสี่ นะคะ คันนี้ได้เพลาลอยเลย ลูกค้าเห็นรถผ่าน Marketplace ของเรานะคะแล้ววันนี้ค่ะ ผลอนุมัติเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปส่งรถที่มีนบุรีให้ลูกค้าเลยค่ะ และอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ลูกค้าเห็นรถผ่านเพจร้านของเรานะคะ ก็จองออนไลน์มาเช่นกัน เราส่งธนาคารไปเซ็นสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านและที่สำคัญวันนี้ผลอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยได้นำเจ้า Honda City คันนี้นะคะ ไปส่งที่วัดสนานจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ชื่อเล่นเลยครับ
ชื่อแหววค่ะ
ครับวันนี้เราส่งรถให้ถึงถึงที่ประทับใจยังไงบ้างครับพี่
ก็ประทับใจมากอะค่ะ
ครับ
ส่วนนี้ส่วนนี้เนาะ
พนักงานบริการเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนนี้เป็น W Smart นะพี่
บริการดีค่ะ
รถเสียรถหนัก
บวกบวกค่ะ
รถยางรั่วน้ำมันหมด
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ
โอเค ตอนนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ผมวันนี้ ลูกค้านัดให้มาส่งรถนะครับ ผมที่นนทบุรีนะครับ ตอนแรกจะไปส่งที่ไซต์งานลูกค้านะครับ ที่มีนบุรีนะฮะ แต่พอดีวันนี้นะฮะ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมลูกค้าหยุดงาน ให้มาส่งที่บ้านนะครับ ผมที่นนทบุรีนะฮะ วันนี้ นี่เลยครับ เรามาส่งคันนี้เลย Toyota Revo นะครับ ผมตอนเดียวเพลาลอยนะฮะ เต็มระบบเพลาลอยพร้อมแหนบพร้อมคอกนะฮะ พร้อมใช้งาน ประกอบอาชีพรับเหมานะครับ ผมรับเงินเดือนเป็นเงินสดนะฮะ แล้วก็สนใจรถของเรานะครับ ผมจองเข้ามาที่ เพจของเรานะฮะ หลังจากจองเสร็จปุ๊บนะครับ ผมเราก็ส่งไฟแนนซ์นะฮะ ไปเซ็นให้ลูกค้าถึงที่ทำงานเลย ถึงที่มีนบุรีเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้เอารถมาส่งให้ฟรีนะครับ ผมถึงนนทบุรีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกคุณลูกค้ากันนะครับ ผมว่าวันนี้เอารถมาส่งลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ ผมผม
ครับผมสุภจิตแจ่มจันทร์ครับผม
เอ่อทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับสมชายครับพี่วันนี้
ครับบริการดีมากครับผม
โอเค วันนี้
ให้
มาส่งรถให้ถึงบ้านรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
รู้สึกดีใจครับรถสวยครับผม
โอเคพี่ แล้วก็วันนี้หยุดงานพอดีแล้วพี่เนาะ
ครับผม
วันนี้หยุดงานรอรับรถพอดี
ครับ
ฝากถึงคนที่อยากได้รถนิดนึงครับพี่
ครับคนไหนที่อยากได้รถครับให้ออกกับเต็นท์สมชายคาร์เซ็นเตอร์ครับบริการดีมากครับผม
แล้วก็
แล้วเอกสารก็ไม่ยุ่งยากครับผม
โอเคแล้วก็
ขอให้มี อาชีพที่ชัดเจนครับผม
ครับ
วันนี้สมชายคาร์เซ็นเตอร์เขามาส่งให้รถให้ฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมรถไม่ดีไม่ขายครับผม
ไม่ โอเค ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ